สวัสดีครับพบกับช่องทีเด็ดบอลนะเอาอยู่เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้นะก็หยิบฟุตบอลมา1คู่นะครับผมก็ไม่ได้มาให้แนวทางมาหลายวันแล้วครับสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับผมไปกันที่ฟุตบอลสเปนเซกุนด้านะผมเลอันบาโยโรวิกนะครับผมเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลกาเนสนะครับผมสำหรับคู่นี้ ก็เตะเวลาตี 3ตามเวลาไทยของคืนนี้นะครับผมก่อนจะไปแนวทางคืนนี้ครับเผื่อใครสนใจอยากไปลุยต่อพวก VIP ของน้าเอาอยู่นะผมน้าจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ด้านล่างสามารถติดต่อดูผลงานน้าได้เลยนะครับเผื่อใครสนใจไปรับแนวทางฟุตบอลสดเต็งสเต็ปสูงต่ำนะครับผมน้าจะ วิเคราะห์ในตัว VIP ครอบครัวน้าเอาอยู่นะครับผมสำหรับคู่นี้นะผมไปดูสถิติของทั้ง2ทีมที่เคยเจอกันมานะครับที่เคยเจอกันมาล่าสุดเป็นทางเจ้าบ้านนะครับผม ทำได้ดีกว่านะผม5เกมที่ผ่านมาชนะไป3ครั้งได้เสมอกัน1ครั้งอีก1ครั้งจะเป็นทางเลกาเนสนะครับผมชนะไปได้นะครับผมล่าสุดที่ผ่านมาสถิติของเจ้าบ้านอย่างบายานะผม6เกมที่ผ่านมาแพ้ไป2นัดนะผมชนะไป4ล่าสุดก็ชนะมานะผม2-3ออกไปเยือนส่วน แมตช์ที่เล่นในบ้านนะผม4เกมที่ผ่านมายังไม่แพ้เลยนะครับผมล่าสุดก็ชนะมา2-0เล่นในบ้านสำหรับ บายานะผมมาดูสถิติของทีมเยือนก็ไม่เลวนะผม6เกมที่ผ่านมาชนะรวดนะผมยังไม่แพ้มาเลย2เกมที่ผ่านมาก็ชนะนะผมทั้งนอกแล้วก็ในบ้านชนะมา2-1ล่าสุดนะผมเล่นในบ้านสำหรับทางทีมเยือนอย่างเลกาเนสนะครับ มาดูอันดับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนะผมเป็นฝั่งเลกาเนสนะผมหลังอันดับ1แข่งไปแล้ว15ชนะ11เสมอ1แพ้ไป3เกมได้25เสีย6มีอยู่34คะแนน ส่วนฝั่งเจ้าบ้านนะครับผมก็แข่งไปแล้ว15เกมเช่นกันชนะ9เสมอ1แพ้5เกมนะผมได้20เสียไป17มีอยู่28คะแนนนะครับสำหรับทั้ง2ทีมเลอันบายาโดลิกกับเลกาเนสนะครับผม มาดูสภาพของทีมนะครับผมความพร้อมสถิติก็รายงานมาแล้วนะผมเจ้าบ้านนะครับผมสภาพทีมวันนี้พวกเขาไม่มีตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆนะครับผมโดยตัวหลักนะผมยังอยู่พร้อมหน้าพร้อมกันพร้อมจะลงสนามช่วยทีมคืนนี้อย่างมอนชูนะผม15นัดยิงไปแล้ว3ประตูแล้วก็วิกเตอร์นะครับผม10นัดยิงไปแล้ว1ประตูแล้วก็มามาดูนะผมซิลล่า11นัดยิงไปทั้งหมด4ประตูพร้อมลงสนามคืนนี้สำหรับความพร้อมของเจ้าบ้าน มาดูทีมเยือนอย่างเลกาเนสนะครับผมสภาพทีมวันนี้พวกเขาไม่มีปัญหาเช่นกันนะผมตัวดียังอยู่ครบนะผมไม่มีบาดเจ็บหรือติดโทษแบนอย่างไรนะผมก็สามารถลงสนามแน่นอนนะครับสำหรับ หลักๆจะมีมิเกลเดอร่านะผม12นัดนะผมยิงไปแล้ว8ประตูแล้วก็ดาวนี่นะผม14นัด ยิงไปแล้ว6ประตูแล้วก็หลุยเพเรียนะผม11นัด0ประตูพร้อมลงสนามคืนนี้นะครับก็เป็น แนวรุกทั้ง 2 ทีมนะผมอย่างไรก็ตามนะผลงานดูดีทั้งคู่นะผมดูแล้วน่าจะสูสีกันเล่นกันสนุกกันแน่นอนนะผมวันนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้ทุกหน้าว่าใครมีทีเด็ดที่ขาดมากกว่ากันนะครับผมสถิติการเจอกันส่วนใหญ่บายาโรวิกนะครับผมทำได้ดีกว่าเรทราคาคืนนี้เป็นทางเจ้าบ้านนะครับต่อแล้วราคาไม่แพงมากเกินไปนะครับผมผลของเกมไม่น่าจะขาด เชื่อว่าบอลออกได้ 3 หน้าแน่นอนทีเด็ดบอลเลือกลองไปที่เลกาเนสคืนนี้นะผมสามารถสู้ได้แน่นอนนะผมสำหรับแนวทางของฟุตบอลนะคืนนี้นะผมเผื่อใครเห็นต่างก็สามารถสวนทางหรือปล่อยผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะครับสำหรับแนวทางฟุตบอลคืนนี้โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ